สี่ห้าหนึ่งเก้าครับ โอ้โหโทโนโท ไม่ทันนะฮะ
ทราบที่นี่สถานีสุไหงโกลกก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินีทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ขายดีครับขายด ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
มีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกหรือขบวนรถ
Attention please, welcome to Sugaigolok Station. Please check your belongings before leaving the train.
เออ ถูก แล้วนะฮะ
The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and look forward to serving you again.
ตอนนี้เข้าสู่สถานีรถไฟสุไหงโกล กนะครับ
Thank you.
The Rapid Train number one seven one from กรุงเทพอภิวัฒน์ to สุไหงโกลก Passenger by East Train please carry and platform number one มาต้อนรับใครนี่ มารับใครนี่ อ๋อ ฮะ อืม ขบวนนี้นี่เหรอ สามเจ็ดอ๋อ นู่นเหรอ เฮ้ยพี่น่ะ เออ เหมือนกันกับพี่เมื่อกี้พื้นที่เต็ม ก็เลยไปลบ แล้วพอละมันกดถ่ายอีกที กดถ่ายไม่ทัน เออ สี่ห้าหนึ่งเก้าซะด้วยนะ ตอนแรกพี่นึกว่าจะได้หัวอื่นทำขบวน เดี๋ยววันจันทร์นี้ พี่จะเดินทางไปกับ สี่สี่แปด รถหกโมงเช้า ถ้ามาก็มานะ มาถ่ายส่งพี่ก็ได้นะ วันจันทร์ ก็ได้ฮิตาชินะครับ ฮะ เอ่อ สิบโมงห้าสิบหก เมื่อกี้ดูแล้ว ไม่รู้มันจะเปลี่ยนเวลาไหมต้องดูก่อน เพราะมันรอหลีกหลายขบวนด้วย ฮิตาชินะครับ หรือพี่ หรือพี่ใหญ่คันสุดท้ายของรุ่น เป็นสีที่แอดโปรดปรานที่สุดแล้วนะฮะ สี่ห้าหนึ่งเก้า รองลงมาคือ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ที่ตอนนี้ยังคงสีด้านเดิมนะฮะ ฟีฟ่า เองรู้ไหม สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ตอนนี้สีอะไร ให้เดามาดิ สี ฮะ
สี่ห้าแล้ว
สี่ห้าศูนย์หนึ่ง สีอะไร เดามาดิ
ขวา
ถูกต้อง ลายธงชาติลายเดิมเขาให้กลับมาใช้ลายธงชาติลายเดิม อิตาชินะครับสี่ห้าหนึ่งเก้า รอลุ้นนะฮะว่าสี่ห้าศูนย์หนึ่งจะออกวาระมาตอนไหนนะครับเดี๋ยวรอลุ้นนะฮะ ที่เรารู้นะครับตอนนี้สี่ห้าหนึ่งเจ็ด สี่ห้าหนึ่งเจ็ดออกวาระมาแล้วนะฮะซึ่งคาดการอยู่ที่ เอ่อกันตังนะครับหรือชุมทางทุ่งสงว่า ไปถ่ายตรงนั้นไหม รถสับเปลี่ยนรถสับเปลี่ยน เออ แอดมินขอไปชาร์จแบตก่อนแป๊บนึงนะฮะ